นิโคลัส แจ็คสัน กองหน้าของเชลซี อาจพลาดการลงเล่นในเกมบิ๊กแมตช์ premier league ที่จะพบกับลิเวอร์พูล หลังจากที่ถูกจับภาพในเหตุการณ์เดือดช่วงท้ายเกม ที่เชลซีเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีภาพเผยว่า แจ็คสันตบหน้าของโมราโต ในจังหวะชุลมุนในเกมนั้น เชลซีได้รับใบเหลืองถึงหกใบ ส่วนฟอเรสต์ได้รับใบเหลืองสามใบ และใบแดงจากการที่เจมส์วอร์ดเพราถูกไล่ออก อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่แจ็คสันถูกจับภาพ อาจทำให้เขาโดนลงโทษ แบนย้อนหลัง หากพบว่ามีความผิดจริง ก็จะทำให้เขาพลาดเกมสำคัญกับลิเวอร์พูล หลังเบรกทีมชาติ นอกจากแจ็คสันแล้ว เชลซียังต้องเผชิญกับปัญหานักเตะคนอื่นๆ ที่ถูกโทษแบนเช่นกัน โดยเวสเล่โฟฟาน่า และมาร์กูกูเรยาได้รับใบเหลืองครบโควต้า ทำให้ทั้งคู่จะติดโทษแบนในนัดเยือนลิเวอร์พูล ที่แอนฟิลด์ ซึ่งจะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม